สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำรัสแก่ดิฉันและคณะรัฐมนตรี เนื่องในวโรกาสเข้าเฝ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรี พระองค์ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งว่า ขอให้พรด้วยขอให้พรด้วยความยินดี ให้คณะรัฐมนตรีสูงสุดแก่ชีวิตของดิฉันและคณะรัฐมนตรีค่ะ เราจะพร้อมน้อมนำพระราชดำรัส มาปรับใช้ในการบริหารราชการแผ่นดิน พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ดิฉันและคณะรัฐมนตรีพร้อมที่จะทำงานเพื่อประเทศอย่างเต็มที่ เราจะทำงานแข่งกับเวลาในทุกๆนาทีให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราคือตัวแทนของพี่น้องประชาชนค่ะ ที่ได้รับการเลือกตั้งมาจากทั่วพื้นที่ทั้งประเทศ เรามาจากหลากหลายพรรคการเมือง หลายๆที่ แต่เราจะใช้ความหลากหลายนี้ ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน เราจะใช้ความหลากหลายให้เป็นจุดแข็ง ให้รู้ปัญหาที่แท้จริงของพี่น้องประชาชน และสามารถแก้ไขปัญหาได้ ตรงจุดและทันเวลาค่ะ <coughs> ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันจะสามารถประสานพลัง ของทุกๆคน ให้มีพลังที่จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน ให้ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพใช้ความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ และแน่นอนค่ะดิฉันและคณะรัฐมนตรี จะทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างโอกาสให้กับพี่น้องคนไทยทุกๆคน โอกาสคือสิ่งที่เราสามารถ สร้างมันขึ้นมาได้ และดิฉันและคณะรัฐมนตรีขอยืนยันค่ะว่าเราจะทำให้สิ่งนี้ เข้าถึงพี่น้องคนไทยอย่างเท่าเทียม วันนี้ดิฉันและคณะรัฐมนตรีและข้าราชการทุกภาคส่วน พร้อมแล้วค่ะที่จะทำงานอย่างแน่วแน่มั่นคงเพื่อชีวิตที่ดีกว่าของพี่น้องประชาชน และ ในวันนี้ค่ะก็พร้อมที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน ว่าพวกเราพร้อมจะทำงานกันเป็นทีมและสร้างโอกาสที่เท่าเทียมให้กับประชาชนทุกคน เราจะไม่เริ่มพรุ่งนี้แต่เราจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ Good morning. My cabinet and I are fully prepared to work tirelessly for our country. We are representatives of the people from diverse political parties, regions, and generations. But I want to assure you that we will use our diversity as a strength to solve problems in a comprehensive and effective way. I believe that opportunity is something we can create. Today, my cabinet and I are ready to work towards creating equal opportunities and restoring confidence in Thailand. Not starting tomorrow, but from this very moment onward. Thank you. และเมื่อกี้นะคะที่ประชุมครม.มาค่ะ เป็นนัดแรกค่ะ ก็มีเนื้อความประมาณนี้นะคะว่าได้มีการแจ้งให้ท่านท่านรัฐมนตรีทุกท่านทราบนะคะ ว่าจะให้มีการเตรียมการแจ้งตอบคำถาม การแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในประเด็นที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็รวมถึงการช่วยกันสื่อสารนโยบายที่แต่ละรัฐมนตรีรับผิดชอบนะคะ แล้วก็เพื่อให้ทางข้าราชการแล้วก็ประชาชนสามารถเข้าใจนโยบายของรัฐบาลได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วนโยบายที่จะแถลงก็เป็นนโยบายที่ต่อต่อเนื่องมาจากตอนที่ท่านนายกเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็เรามีการได้รับฟังความคิดเห็นของพรรคการเมืองทุกพรรคนะคะว่ามีความเห็นอย่างไรในการแถลงนโยบายก็มีการปรับแก้กันนะคะ เพื่อจะนำข้อคอมเมนต์ต่างๆมาปรับให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นไปตามกฎหมายของรัฐธรรมนูญและแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีค่ะ ทุกวันนี้นะคะปัญหาของประเทศเป็นปัญหาที่เรื้อรังแล้วก็ท้าทายค่ะ เราก็จะนำปัญหาต่างๆมาแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะคะ แล้วก็มีนโยบายทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวค่ะ นโยบายเร่งด่วนเช่นการปรับโครงสร้างหนี้ การช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี กระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางค่ะส่วนนโยบายระยะกลางและระยะยาวก็จะต่อยอดเช่นการ เช่นการต่อยอดอุตสาหกรรมเดิม การเสริมสร้างด้านการสร้างสรรค์ และก็ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ โครงสร้างพื้นฐานทางสังคมคมนาคม Aviation Hub ระบบสาธารณูปโภค แล้วก็การพัฒนาคนค่ะ ส่วนรายละเอียดที่ลง detail มากกว่านี้ก็ขอให้ติดตามการแถลงนโยบายของรัฐบาลในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม กันยายนนี้ค่ะ แล้วก็มีการเอ่อขอให้ท่านรัฐมนตรีทุกท่านนะคะดำเนินการต่อเนื่องจากงาน <coughs> ของท่านนายกเศรษฐานะคะโดยเฉพาะการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำมาตลอดนะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งของประเทศเลยนั่นก็คือส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวค่ะก็จะส่งเสริมสิ่งนี้อย่างต่อเนื่องเพราะว่ากระตุ้นการท่องเที่ยวก็จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบของเราได้ค่ะ <coughs> และอย่างการดูแล <coughs> การดูแลสินค้าเกษตรนะคะก็อันนี้ก็ยังอยู่ในสิ่งสำคัญที่เราก็จะเน้นย้ำต่อไปค่ะ แล้วก็มีการเน้นย้ำเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วมมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าทางคณะรัฐมนตรีเองก็เล็งเห็นตรงกันค่ะว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกๆปีแล้วก็กระทบต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนจริงๆเราจึงอยากให้รัฐบาล ในครม.นี้เนี่ยสามารถแก้ปัญหาให้พี่น้องได้อย่าง เข้มข้นแล้วก็จริงจังค่ะ แล้วก็ ต่อจากนี้นะคะก็คือขอให้กระทรวงดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องต่อไปในพิธี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบตลอดทั้งปีค่ะอันนี้ก็จะทำต่อเนื่องค่ะ ขอเชิญคำถามจากสื่อมวลชนได้เลยค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ หลังจากนี้จะเปิดโอกาสและก็เวทีให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้สอบถามท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ Hello International uh, International Press Fellow, may I turn this floor for the Q and A section? Thank you. ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนกรุณาแจ้งชื่อนามสกุลแล้วก็สังกัดด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ท่านนายกคะอมรรัตน์จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะเริ่มทำงานตั้งแต่ตอนนี้นะคะทีนี้อยากจะทราบว่า ท่านนายกมีเวลาสามปีนะคะครม.ทั้งหมดเนี่ยที่ตั้งขึ้นมาใหม่ท่านนายกจะประเมินการทำงานสำหรับตัวท่านเองแล้วก็ครม.ในรอบระยะเวลาเท่าไหร่ดีคะ
การวัดการประเมินต่างๆเนี่ยคิดว่าเราต้อง ดูกันตลอดนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้ว อย่างที่บอกไว้นะคะว่าเราจะทำงานแข่งกับเวลา แต่ส่วนของนโยบายต่างๆหรือว่ากระทรวงต่างๆเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า นโยบายนั้นคือนโยบายอะไรนะคะในใจเนี่ยคิดว่าแน่นอนว่าจะต้องสรุปให้พี่น้องประชาชนฟังในสามเดือนแรกแน่นอนนะคะแต่ว่าตัวของดิฉันเอง ก็ เมื่อกี้ในครม.ก็ได้ได้ขออนุญาตเป็น เป็นคอมเมนต์แยกนะคะว่าขออนุญาตนัดท่านรัฐมนตรีมาคุยกันทุกอาทิตย์แต่ว่าก็สลับกระทรวงกันไปแล้วก็ได้ให้เวลาเรียบร้อยนะคะว่าจะสะดวกช่วงไหนเผื่อบางทีท่านรัฐมนตรีเองอยากจะปรึกษาหรือเราอยากจะปรึกษากันก็อยากจะให้การทำงานเป็นไปอย่างใกล้ชิดนะคะไม่อยากให้ พอมอบหมายอะไรไปแล้วแล้วเราไม่สามารถตามได้ว่าอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าจริงๆทุกท่านก็มีความตั้งใจจะจะทำทุกนโยบายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คิดว่าน่าน่าจะเป็นส่วนช่วยกระตุ้นให้เกิดผลงานได้เร็วขึ้นค่ะ
สุภางศิริเดชจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะคะ ถามท่านนายกนิดนึงว่าในนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภาเนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างไปจากรัฐบาลของคุณเศรษฐาไหมคะพอจะเปิดเผยได้หรือเปล่าอันนั้นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือเข้าใจความมุ่งมั่นของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในชุดนี้นะคะเพราะว่าทุกคนก็ ดูโปรไฟล์และหน้าตาดีแต่การ ในสถานการณ์ทางการเมืองปัจจุบันเนี่ยนิติสงครามเนี่ยมันมีเยอะ ท่านนายกจะสู้รบตรงนี้ยังไงแล้วมีทีมที่ปรึกษากฎหมาย ที่มั่นใจได้ยังไงคะเพื่อให้การทำงานของรัฐบาลเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์แล้วก็ครบสามปีอะค่ะ
ค่ะก็ อย่างแรกเลยนะคะ จริงแล้วเนี่ย ทุกทุกท่านเนี่ยอย่างที่บอกมีความตั้งใจอยู่แล้วนะคะการเรื่องของกฎหมายต่างๆเนี่ยเรา เรามีทีมกฎหมายแน่นอนแต่แน่นอนค่ะว่าทั้ง ทั้งครม.มีทั้งเป็นผู้มีประสบการณ์นะคะแล้วก็เป็นมีทั้งรัฐมนตรีใหม่เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราปรึกษากันและกันด้วยเพราะด้วยประสบการณ์เหล่านี้บางทีมัน ต้องช่วยกันต้องช่วยกันตีความหมายของของกฎหมายในบางเรื่องด้วยนะคะบางทีบางเรื่องมันไม่ได้ตอบได้ ขาวหรือดำแต่ว่า ก็แน่นอนว่าก็ต้องก็ต้องมีความตั้งใจแล้วก็ ดูทุกอย่างแล้วก็ปรึกษาทุกหน่วยงานให้ให้รอบคอบรัดกุมนะคะแล้วก็อยากจะขอความร่วมมือเลยว่าเราเองก็อยากทำงานให้ครบสามปีเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องของการทำงานซึ่งอย่างตอนนี้เองที่มีการได้เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีนะคะและครม.เนี่ยเราก็พยายามจะตอกย้ำยืนยันว่าตั้งแต่ ของคุณนายกเศรษฐาเนี่ย เป็น นายกจากพรรคเพื่อไทยเช่นกันเพราะฉะนั้นนโยบายที่เคยปรึกษาพรรคร่วมมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะคล้ายเดิมและนโยบายครั้งนี้นะคะเราก็ได้ปรึกษาพรรคร่วมอีกเช่นกัน ก็เป็นนโยบายที่ต่อเนื่องจากของท่านนายกเศรษฐาค่ะ แล้วก็เป็นความเห็น ของพรรคร่วมของคณะรัฐมนตรีทุกท่านว่ามีตรงไหนไหมที่จะปรับแก้ยังไงบ้างให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย คำปรับแก้ต่างๆเนี่ยจะทำให้เรา สามารถดำเนินนโยบายได้อย่างเต็มที่ด้วยนะคะแล้วก็นโยบายที่เรามารวบรวมในการแถลงในเล่มเนี่ยก็เป็นนโยบายที่เราใช้ตั้งแต่ตอนหาเสียง แล้วก็ได้ตกลงกับพรรคร่วมค่ะจนมาถึงอันเนี้ย ก็ แอบแง้มได้เลยว่าค่อนข้างนโยบายเหมือนเดิมมีการปรับแก้ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันและมั่นใจว่า จะสามารถทำนโยบายได้สำเร็จค่ะ
คำถามสุดท้ายนะคะบอกว่าท่านนายกเองก็ไม่ได้กังวลกับคิวกฐินที่รอท่านนายกมากมายตรงนี้ใช่ไหมคะ
คิวกฐินเลยเหรอคะ อันนี้คือคำเปรียบเทียบใช่ไหมคะ
คือหมายถึงมีนักร้องเตรียมที่จะร้องในหลายๆคดีตามมาตรงนี้ค่ะ
แค่ สื่อมวลชนถามเนี่ยก็สงสารเราแล้วเนาะ <laughs> ก็ก็ที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยมีคดีนะคะ พอมาถึงจุดนี้มีคดีก็ ก็จะพยายามรับมือให้ได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็จริงๆไม่อยากมีคดีนะคะลูกยังเล็กอยู่เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
สรัญชนาจากช่องสามนะคะ พอท่านนายกก้าวขึ้นมานามสกุลชินวัตรก็ปฏิเสธไม่ได้ความเป็นพ่อลูกระหว่างท่านนายกกับท่านทักษิณทำให้มีคนมองว่าระบอบทักษิณกลับมาอีกแล้ว แล้วก็มีการปรามาสว่ายังไงท่านนายกก็หนีไม่พ้นเงาท่านทักษิณท่านนายกจะให้ความมั่นใจหรือความเชื่อมั่น หรือว่าจะลบคำปรามาสตรงนี้อย่างไรบ้างคะ
จะไม่ขอตอบเรื่องท่านทักษิณแล้วนะคะเพราะว่าเราต้องเดินไปข้างหน้านะคะวิสัยทัศน์ที่ดีไม่ว่าจะมาจากใคร ก็ตามอายุเท่าไหร่ก็ตามวิสัยทัศน์ที่ดีคือสิ่งที่ดี นะคะเพราะฉะนั้นขอตอบแค่นี้แล้วกันค่ะ
หลังจากนี้ขออนุญาตเปิดโอกาสให้กับทาง ผู้สื่อข่าวต่างประเทศได้มีโอกาสซักถามด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอคำถามสุดท้ายในส่วนของสื่อไทยแป๊บหนึ่งนะคะ จารุณีจาก ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ ท่านนายกขาขอสอบถามในกรณีที่ท่านนายกบอกว่าจะเริ่มทำทันทีโดยเฉพาะการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในส่วนของโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท กันยายนนี้เห็นได้ทันทีไหมคะ
ในเรื่องของไทม์ไลน์เราจะขออนุญาตให้ทางรัฐมนตรีคลังทางท่านจุลพลจุลพันธ์ช่วยช่วยช่วยพูดในรายละเอียดนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดเกิดขึ้นทันทีแน่นอนเพราะว่ามันเป็นข้อแรกเลยที่เราจะต้องเน้นย้ำแล้วก็ผลักดันต่อไปค่ะ
ครับสวัสดีครับทางนี้ครับ ครับครับศักดิ์สิทธิ์สายสมบัติจาก ซี เอ็น เอ ครับสำนักข่าวต่างประเทศครับขออนุญาตเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Prime Minister, there are a lot of many countries and international stakeholders that are looking at Thailand right now, many with hope, but also a lot of uh, many with concern, especially what happened in August politically. So what is your message to the international community about the future of our country, and how can you ensure that it remains stable, especially politically? Thank you.
Thank you. It, it is a moment for Thailand to reclaim our place in the global stage. Um, for me personally, I think that we, we, we have so much to offer, and it's about, it's time to offer the world so much that we have. And of course, I am so ready to make it happen. So today, as a Prime Minister, I'm ready to just walk forward and ready to just bring the country to be to be recognized by the world. And of course, like everything that's happened in August, that unfortunate for the Prime Minister srettha. We, we understand everything that happened, and we're trying to do our best to finish the term and deliver all the policies to the people. Thank you.
ขอบพระคุณกับขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
หลังจากนี้ขออนุญาตท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรียืนประจำจุดก่อนนะคะ เพื่อให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เก็บภาพหมู่อีกครั้งหนึ่งในชุดที่สวยงามเช่นนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วรบกวนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ประจำจุดอยู่ที่ห้องนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้ทางท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้เดินทางออกจากห้องก่อนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ มันมันมีสายค่ะ มันมีสายค่ะ ได้ค่ะได้ได้ ได้เริ่มขึ้นแล้วขอบพระคุณค่ะ